สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนนะครับแล้วค่อยตามนะครับแนวทางตัวเลขนะครับผมทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆ เมื่อคืนนี้ของเรามาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับ ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อคืนลาวสามัคคีผมให้ 0 กับ 6 ผลที่ออก 493 กับ 64 ใครรูดที่ 6 เข้าไปที่ 64 นะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้ 8 กับ 4 ผลที่ออก 3 2 2 1 3 ของเราหลัก 3 นี่เน้นอยู่นะครับเนาะแต่เขาไม่มานะครับ 4 3 8 3 เข้ามา 13 นะครับ หลุดไป ลาว VIP ให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 6 3 5 5 6 นะครับ เน้น 75 มา 56 แต้มเดียวอีกแล้วนะครับเนาะ ก็หลุดไปนะครับ มาแค่สายรูดรอบเดียวเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 26 นะครับ สิงหาคม 2567 สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับ ท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะผ่านมายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ เข้ามาทักทายสอบถามแอดได้นะครับ หรือว่าจะไปที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ผมได้เนาะกดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์ YouTube นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หาคำว่าช่องชุมชนนะครับพี่ๆแล้วก็กดเข้าไปเนาะก็จะเห็น QR code นะครับ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ลาวสามัคคีนะครับ รอบแรกผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 8 นะครับ คืนนี้ให้ไปที่เลข 8 นะครับผม 83 84 89 23 24 29 นะครับ 3 ตัว 289 นะครับ วันนี้ฮานอยก็เบิ้ลดีจริงๆนะครับพี่ๆเนาะ หวังว่า3ลาวคงไม่มาเบิ้ลนะครับ ฮานอยนี่เบิ้ล9955 นะครับผม ลาวสามัคคี VIP นะครับ ให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 7 72 73 79 12 17 19 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 173 นะครับ นะครับผมตามนี้นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับผมลาว VIP คืนนี้ผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 4 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 4 43 46 49 83 86 89 3 ตัวนะครับผม 846 นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ3ลาวก่อนรอบดึกเนาะค่ำคืนนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ